ว้าว อยู่กับของเล่นกันอีกนะครับเพื่อนๆ มาเปิดกล่องของเล่นตัวนี้กันครับ ก็คือเจ้าตัววัว มาแล้ว โอ้โห เปิดสวิตช์ตรงไหนเนี่ย เปิดตรงนี้นะครับ ขั้นแรกจะมีแค่ไฟแบบนี้ เปิดขั้นที่สองก็จะเต้น นี่มีกระดิกตาด้วยครับ ดูตัวต่อไปนี่
กวางนะ
อันนี้ก็คือวัว
เมื่อกี้กลางกวางวัว
ฮะ อ๋อนี่กวาง อันนี้ก็วัว หน้าตาคล้ายๆกันเลย ตัวนี้ก็ คิงคอง แล้วก็ Tiger นี่ก็ Triceratops อันนี้ก็ Dinosaur แต่มันมีปีกนะครับ ไดโนเสาร์แบบมีปีก Crocodile
ไม่พูดเหรอ
คนถอย อันนี้ก็นกฮูก ส่วนตัวนี้ก็คือ Brachiosaurus เป็นไดโนเสาร์กินพืช ตัวนี้ก็ horse ม้า พังแล้วครับม้า ตัวนี้เป็นแพ็คคู่กัน แล้วตัวสุดท้าย Turtle โอเคครับไว้เจอกันใหม่ที่หน้าบ๊ายบาย